สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุธาสินี บุญอินทร์ เรียนอยู่สาขาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี วันนี้ดิฉันนะคะจะมานำเสนอการทดลองใช้สื่อการเรียนการสอน ประกอบในรายวิชาการออกแบบสื่อ และนวัตกรรมการสอนวิชาภาษาไทย ซึ่งสื่อของดิฉันนะคะ มีชื่อว่าบิงซูคำเป็นคำตายค่ะ ใช้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก่อนเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้การเล่นนะคะ ก็จะมีบิงซูคำเป็นคำตายค่ะ แล้วก็จะมีของตกแต่งนะคะ ที่จะนำไปตกแต่งในบิงซูค่ะ ซึ่งในนี้ค่ะก็จะประกอบด้วยคำเป็นคำตายค่ะ ทั้งหมด 80 คำค่ะ มีคำเป็น 40 คำ แล้วก็คำตาย 40 คำค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองแกะออกมาให้ดูนะคะ ค่ะอย่างเช่นคำที่ฉันนำมาค่ะ ก็จะมีคำว่าลูกอมคำว่าง่วงค่ะ ซึ่งของตกแต่งนี้ค่ะก็จะมีคำไม่ซ้ำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนแบ่งออกเป็น2แถวแถวละเท่ากันค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะนำบิงซูคำเป็นคำตายนะคะ ไปวางไว้หน้าชั้นเรียนค่ะ แล้วก็คุณครูนะคะจะแจก อุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นคำว่าง่วงนะคะ ถ้านักเรียนได้คำว่าง่วงนะคะ นักเรียนก็จะต้อง นำไปวางไว้ในคำเป็นค่ะ อย่างเช่นคำว่าลูกอมค่ะ ถ้านักเรียนได้คำว่าลูกอมนะคะนักเรียนก็จะต้องไปวางไว้ในคำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนแถวไหนนะคะ วางเสร็จก่อนค่ะ นักเรียนแถวนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ส่วนนักเรียนแถวที่วางเสร็จทีหลังนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนออกมาเต้นหนึ่งบทเพลงค่ะ ทั้งแถวเลยค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะตรวจนะคะว่านักเรียนนะคะนำคำไปวางไว้ในคำเป็นคำตายถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ถ้าถูกต้องนะคะก็เป็นอันว่าจบเกมค่ะ แต่ถ้ายังไม่ถูกนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกัน นำมาวางใหม่ค่ะ ให้ถูกต้องค่ะ สำหรับเกมบิงซูคำเป็นคำตายนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนเรื่องคำเป็นคำตายได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถนำตัวเกมนะคะ ไปปรับเป็นรูปแบบอื่นได้อีกค่ะ อย่างเช่นนะคะดิฉันทำเป็นบิงซูคำเป็นคำตายนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ อาจจะนำไปทำเป็นรูป หัวใจ รูปพิซซ่าได้ค่ะ อย่างเช่นทำตัวคำเป็นคำตายเป็นพิซซ่าค่ะ แล้วก็ ทำตัวของตกแต่งนะคะ เป็นพวกแฮมปูอัดได้ค่ะ แล้วก็ใส่คำเป็นคำตายเข้าไปข้างในค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการทดลองใช้สื่อการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ